บันไดเลื่อนพี่น้อง ค่ะ สวย
ความหมายของฉันนั่น ฉันสิออกไปบ่ได้
ขึ้นมาข้างบนแล้วจ้า จะมาทะลุตรงนี้นะคะ
ถ้ามันออกทางอันนั้นมัน อันนี้มันออกทางนี้ต้องมา
อ๋อ นี่เป็นบรรยากาศข้างนอกเห็นบ่จ้ะ คนก็หลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง อากาศก็ถือว่า อันนี้ก็จะเป็นทางออกทางเข้า ก็มาตรงนี้ จะขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ
ยังผิดทางมั้ง
สถานีรถไฟใต้ดินประเทศเนเธอร์แลนด์ ตอนขึ้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง จะขึ้นไปข้างบน เราจะไปร้านอาหารของหลานชาย แต่มารอบนี้ลง นั่งรถไฟใต้ดินไปเนาะค่ะ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละกับรถไฟใต้ดินบ้านเรา แต่ว่าข้างล่างมันบ่อบ มันอากาศมันบ่อับบ่ชื้น ผ่านประตูก็จะแตะตรงนี้คือกันจ้ะ เหมือนกัน บรรยากาศข้างนอก ขึ้นจากสถานีรถไฟใต้ดินมา มันก็จะข้ามถนนเนาะค่ะ อันนี้เป็น เมื่อกี้เราขึ้นมาจากหม้องนี้ค่ะ ใน สถานีรถไฟใหญ่นะจ๊ะ ศูนย์รวมไปต่างประเทศก็ได้ ไปเยอรมันไปฝรั่งเศส ไปประเทศใกล้เคียงนี่แหละจ้ะ แต่ตอนนี้เราก็จะย่างไปร้าน อาหารร้านชาย อากาศสดชื่น เย็นสดชื่นบ่มีฝน นี่เลยค่ะ ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมก็คือ ต่างฤดูกาลเนาะจ้ะ ทุกเทื่อป้าแหม่มจะเคยมาฤดู ใกล้ๆจะเข้าหน้าร้อนเนาะ ช่วงมีนาเมษา แต่ว่ารอบนี้ป้าแหม่มมาเดือนกันยา ช่วงเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะ ใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีกำลังจะร่วงหล่น เก็บภาพบรรยากาศ มาให้พี่น้องเราได้ชมกัน ความสวยงามของประเทศเนเธอร์แลนด์ เบิ่งติจ้ะพี่น้องนักท่องเที่ยว ทั้งต่างประเทศ อันนี้สงสัยสิเป็นกรุ๊ปทัวร์ เนี่ยหลายๆคนจะเป็นกรุ๊ปทัวร์บ่รู้ว่าเป็นประเทศใด ก็คงจะเป็นโซนยุโรปคือกันเนาะค่ะ เราก็จะข้ามถนนไปฝั่งพุ้น ไปฝั่งทางพุ้นจ้ะ สัญลักษณ์ไฟเขียวเราก็ต้องรีบเดินข้าม ข้ามถนนบ้านนี้บ่แม่นระวังแต่รถยนต์เด้อจ้ะ ระวังรถจักรยานนำ เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางรถจักรยานเนาะค่ะ โอ้ย สดชื่น ลมแรงอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ เย็นสบายดี อันนี้เป็นเรือจ้าง เป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยว มาเที่ยวนั่งเรือชมเมืองเนาะค่ะ มีให้ขึ้นหลายจุด ที่เห็นเหมือนบ้านสัญลักษณ์ เป็นออกทรงไปทางจีนน่ะเป็นร้านอาหารเด้อจ้ะพี่น้อง ร้านอาหารอยู่กลางน้ำร้านอาหารจีน อยู่กลางแม่น้ำเลยจ้ะ มาถึงแล้วพี่น้อง อันที่มีธงประดับหลายๆน่ะจะเป็นโรงแรมระดับ5ดาวจ้ะพี่น้องก็จะย่างตรงมานี่ใบไม้ก็จะเริ่มหล่นนี่ ถึงแล้วเกนซูชิ ร้านอาหาร อันนี้เราเข้าข้างล่างเนาะเราเข้าข้างหลัง เลยจ้า นี่ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Welcome to อากาศหนาว
เอาให้
<laughs> Welcome to อากาศหนาว
มิสเตอร์ปีหนึ่งนะ
<laughs>
Ja, maar moet wel
ต้องออกคือกัน
3 maanden terug en weer terug.
แมน
Ja.
อันนี้
Oké, oké.
ให้เบิ่งเชฟแล่ปลาแซลมอนจ้ะ สดๆ อย่างนี้เลย
แต่มันอยู่เอาไว้แอบ
เป็นตัวตัว
คันว่านี่แดงเอาเมื่อนี่คันบ่อันนี้ แต่ว่าอันนี้เนื้อนี่กูเฮ็ดปีละล่ะแต่ว่ากูพัดโดนแห้งให้มันน้ำมันแห้ง แบ่งกินแล้วก็เอาใส่อันนี้ใส่ตู้แข็งไว้ก็ได้ถ้ามันเหลือใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วมาอุ่น
อันนี้จะเป็นเชฟลูกน้องเนาะค่ะ
แต่มันมา นี่แหละอันนี้อุ่นนี่
ว้า <laughs>
ของมึงอันนี้เอาไว้ข้างนอกเลย
นี่เลยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
อุ่นแค่แผลมันมี มึงจะแบ่งเอา
สดๆใหญ่ๆอย่างนี้
สายมันเอาไปนั่งสายมันกิน
แอนเอา
เอา สื่อกินเนื้อนั่น
ต้องมีเศร้าแพ้ทองแทนเมียยัง
ฮะอ๋อสื่อมาใหม่
มึงจะกินอยู่บ่เก่ง
ครับ
อันนี้เป็น
ถ้ามึงจะกินมึงจะแบ่งเอา
ยังท้องอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยังทองอยู่ยังมาหายแพ้
มึงก็แบ่งนะหมูแสบด้วยนะ
คนนี้เป็นเจ้าของร้าน
กูเห็ด แสบด้วย แต่ว่าอันนี้ชอบมันเอาเนื้อ
number one เมื่อกี้ทอมมี่เป็นน้อง
นาวีก็กินด้วยกัน
นี่ อันนี้เป็น CEO ใหญ่
อันนั้น CEO คือกัน พี่น้องกัน
คนนั้นก็ CEO นี่จ้ะ
Test.
คน
ฟัง
Niet dat die vistorren kan op.
นี้ก็ CEO เหมือนกันสองคน สองคนพี่น้องจ้ะ
หอม มึงจะเพจจังไหนบ้าง Nee, ik wil deze naar beneden. Nee, Sky, jongen.
สกาย
Waar die kant?
<laughs>
Ja.
อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งจ้ะ อันนี้อีกโซนหนึ่งเชฟก็จะอยู่ ข้างในเนาะ แขกคนก็จะมานั่งแถวนี้
Nee, waar? Ja.
แขกเต็มทุกวันนะคะ
Nee, ik... Ja, kom, we gaan eten. Eten, eten. Eten, is maar
ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง VIP จ้ะ เป็นห้อง VIP ตรงนี้ ทำหน้าที่เชฟก็คือ หลานชายเจ้าของร้านสองคนเนาะเพิ่นก็จะยืนอยู่ข้างใน แขกเพิ่นก็จะนั่งอยู่รอบ นี่จ้ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบโอมากาเสะ เลยค่ะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอก มองเห็นด้านนอก มองเห็นโรงแรม5 ดาว อยู่ข้างนอกนู่นจ้ะ
Echt een domme Sky. Ja, ja. Ja.
นี่เลย อันนี้ห้องที่3จ้ะ อันนี้เป็นโซนที่3นะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นคาราโอเกะ ข้างล่างนี้จะเป็นห้องดื่มนะคะ
Ja, in a gewoon kept in a home and in a bucket and then gewoon rice, heet rice.
Oh ja. Ja, precies. Ja.
กินข้างบนแล้วก็จะลงมาข้างล่างดื่ม เป็นที่นั่ง drink
Ja, hè? Ja, maar niemand eet
ประตูก็จะออกทางนี้ได้ ออกได้สองด่านนะคะ
Sky, veel te heet, Sky eet niet.
จ้ะ
ภาษากินก็เขาแม่อยู่เหรอ
Varken.
Veel te heet, Sky roest niet.
ป้ายร้านเคนซูชิ
เดี๋ยวไปเอาถ้วยนั่นก่อนน้ำแดงก่อนเอาไว้
Nou, zij zegt pittig is, dan is het pittig. Ja, precies.
คนงานกำลังกินข้าวกัน ร้านอาหารนี่เพิ่นมีเลี้ยงข้าวนำเด้อจ้ะ
Hey, net, hey. Achter de beurt achteraan aansluiten, ja.
เฮ้ย
ก็จะลงมาข้างล่างนี่จ้า นี่ เอ้าทอมมี่ อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ ทอมมี่ ร้านชาย โซนห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดสะอาดผู้ชาย ว้าว <laughs> I'm scared.
I'm scared. Don't be scared.
ช่วงเลยวันหยุดอะ
อันนี้ก็จะเป็นครัว
แพ้อย่างหนัก
เลยจ้ะ
เลยอันนี้เลยเหรอเอาเลยเอามาวันละ2 เม็ดเกินขนาด
เพิ่นก็จะส่งอาหารขึ้นตรงนี้เนาะจ้ะเป็นลิฟต์ ลิฟต์ส่งอาหาร นิดเอาไปเองบ่ นิดเอาไปเองบ่ เอาไปให้เพิ่นบ่
มันไปเติมน้ำแม่เติมน้ำญี่ปุ่น
โอเค เป็นของไหว้ อันนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดสดๆใหม่ๆเลยจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ของสดนะคะทำเพิ่งเสร็จ ก็จะเอามาไว้ตรงนี้
แม่กลับบ้าน